ข้อ 15 นะครับนะเขาบอกว่าบ้านเยาวภานะครับมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนนะครับมี 7 คนนะครับนะแล้วก็สุนัข 2 ตัวแมว 1 ตัวนะครับแมว 1 สุนัข 2 คน 7 นะครับทีนี้เขาใช้คำนวณข้าวสารที่เขาซื้อมานะครับนะ7 คนนะครับนะ คนนั้นกินข้าวสารวันละ 200 กรัมนะครับนะ คนแต่ละคนนะครับสมาชิกในบ้านแต่ละคน 1 คนนั้นกิน 200 เพราะฉะนั้น 7 คนนะครับก็ ทั้งหมด 1,400 กรัมนะครับนะ ทีนี้สุนัขนะครับเขาบอกว่าสุนัข 9 ตัวนี้กินวันละ 1.5 ขีด 9 ตัวกินวันละ 1.5 ขีด 9 ตัวกินวันละ 1.5 ขีด 1.5 ขีดก็คือ 150 กรัมนะครับแต่จริงๆบ้านเขามีสุนัขกี่ตัวมีแค่ 2 ตัวนะครับตรงนี้ก็เปรียบเทียบว่าถ้า 2 ตัวก็จะกินวันละ เอา 150 ดึงลงมาส่วนด้วย 9 นะครับคูณ 2 นะครับก็เป็น 300 ส่วน 9 นะครับนะเอา 3 ตัดทอนเสียนะครับ3 1 3 แล้วก็ตรงนี้เป็น 100 3 3 9 นะครับนะก็เป็น 100 ส่วน 3 กรัมนะครับเนี่ยสุนัขบ้านเขานะครับ 2 ตัว กินนะครับวันละ 100 ส่วน 3 กรัมทีนี้ยังมีแมวอีกนะครับแมว 1 ตัวกินวันละ 0.5 ขีดบ้านเขาก็มีตัวเดียวนะครับแมวนะครับ 0.5 ขีดก็คือไม่ถึงขีดนะครับนะขีดหนึ่ง100 กรัม 0.5 ขีดก็คือ 50 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นบวกกันเลยว่าใน 1 วันนี้นะครับบ้านของเยาวภานี้กิน ทั้งหมดกี่กรัมก็ 1,400 บวก 100 ส่วน 3 บวก 50 นะครับนะ ก็เป็น 1,450 บวก 100 ส่วน 3 100 ส่วน 3 ตรงนี้นะครับหารกันเสียก็ประมาณ 33.33 นะครับนะครับก็ได้แล้วนะครับว่าทางบ้านนี้กินเท่านี้นะครับใน 1 วันนี้1483นะครับ 1,483.33 กรัมนะครับนะเขาซื้อข้าวสารมา 4 ถุงถุงละ 5 กิโลกรัมก็จะเป็น 20 กิโลกรัม 20 กิโลกรัมเท่ากับ 20,000 กรัมนะครับนะเพราะ 1 กิโลกรัมได้ 1,000 กรัมนะครับนะก็เอา 1,000 คูณ 20 ได้ 20,000 นะครับตรงนี้ถามว่ากินได้นานที่สุดเท่าไหร่ก็เอา 20,000 ตั้งหารด้วย 1483.33 นะครับนะเนื่องจากมันเป็นจุดทศนิยมอยู่นะครับเลื่อนจุดทศนิยมไปด้านหลัง 2 ตำแหน่งเห็นไหมนะครับก็เป็นเนี่ย148333นะครับเลื่อนไป 2 ตำแหน่งก็ใส่0ด้านบนนะครับนะก็หารกันนะครับก็ได้ประมาณ 13.5 วันนะครับเฉลี่ยแล้วก็คือ 14 วันนั่นแหละ 13.5 วันนะครับนะก็คือ 14 วันก็คือตัวเลือกที่ 4 นี้นะครับนะ